สวัสดีครับผมอาจารย์เล็กพลิกชะตาพารวยนะครับวันนี้นะฮะจะมาทำนายดวงชะตานะครับให้กับทุกคนนะฮะของผู้ที่เกิดในแต่ละวันแล้วกันนะครับว่าภาพรวมการเงินนะครับจะออกมาแบบไหนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับหยิบได้ไพ่หมายเลข46นะครับจะมีแม่กุญแจแล้วก็ลูกกุญแจอยู่เพราะฉะนั้นนะฮะปัญหาด้านการเงินบอกได้เลยว่าจะโฟล์มากไม่มีอะไรติดขัดนะครับติดขัดอะไรยังไงจะสามารถหาทางแก้ไขได้หรือว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองเพราะฉะนั้นภาพรวมการเงินนะฮะของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดีมากนะครับมาดูวันต่อไปนะฮะใครเกิดวันจันทร์บ้างนะครับหยิบได้ไพ่หมายเลข16นะครับก็จะมีในส่วนของนักเรียนนะฮะยกมือนะเพื่อจะถามคำถามเพราะฉะนั้นถึงคราวแล้วนะต้องขอความช่วยเหลือนะครับติดขัดอะไรด้านการเงินนะอยากได้การเงินในส่วนไหนนะอยากได้ให้ใครช่วยนะฮะร้องขอได้เลยภาพรวมจะดีเขาจะช่วยเหลือเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์ติดขัดอะไรก็ตามยกมือขอความช่วยเหลือได้เลยครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารหยิบได้ไพ่หมายเลข68นะครับจากไพ่เนี่ยออกเป็นแนวโทนสีเทานะฮะมีการนั่งกอดเข่าสีหน้าเศร้าสร้อยเพราะฉะนั้นภาพรวมของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับปัญหาที่ถาโถมเข้ามายังหนักหนาสาหัสอยู่นะครับยังเหนื่อยอยู่หาทางออกไม่ได้หาทางแก้ไขไม่ได้ตอนนี้คิดเยอะคิดมากๆนะเกี่ยวเรื่องการเงินนะครับแนะนำนะครับว่าอย่าคิดมากนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆแก้ทีละเปลาะค่อยๆแก้ทีละปัญหาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะใจเย็นๆนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารมาดูวันต่อไปกันสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับหยิบได้ไพ่หมายเลข89นะครับจะเป็นผู้ชายสูงวัยนะฮะกำลังวัดความดันอยู่เพราะฉะนั้นสภาวะเรื่องการเงินนะฮะอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองซะส่วนใหญ่ใบนี้หยิบขึ้นมาไม่สามารถขอความช่วยเหลือกับใครได้หันซ้ายก็ไม่ได้หันขวาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือตัวเองหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปประคับประคองเนี่ยถือว่าดียังถือว่าภาพรวมการเงินยังทรงตัวอยู่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้เลยครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับหยิบได้ไพ่หมายเลข77นะฮะพื้นหลังสีดำมีหุ่นฟางแล้วก็มีเข็มจิ้มเพราะฉะนั้นระวังให้ดีสำหรับคนที่อยู่ใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวหรือว่าเป็นศัตรูรอบนี้เขาตั้งใจมาเอาเราเต็มที่นะครับตั้งใจจะมาโกงเต็มที่ให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงเกี่ยวเรื่องการเงินและทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับหยิบได้ไพ่หมายเลข57นะครับตรงนี้ก็จะมีการถือมือถือแล้วก็หันหลังกันนะฮะสำหรับการเงินเกี่ยวเรื่องของผู้ที่เกิดวันศุกร์นะฮะจะได้มาจากโลกอินเทอร์เน็ตจากโลกออนไลน์นะครับใบนี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยแต่ถือว่าได้เงินแน่นอนและวันสุดท้ายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับหยิบได้ไพ่หมายเลข60นะครับมีรูปหุ่นยนต์มีรีโมทคอนโทรลแล้วก็กำลังโดน control อยู่เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาคุยกับเราเรื่องการเงินในอาทิตย์นี้นะระวังให้ดีเราจะหลงคารมเขานะครับใครเข้ามาคุยเรื่องการเงินคิดไว้ก่อนว่าขอคิดดูก่อนคิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจมีเกณฑ์เสียเงิน